ครับ ตีกวาดระนาดคืออะไรครับ
การตีกวาดระนาดก็คือการตีแบบนี้ นะครับก็คือชาวบ้านอาจจะเรียกว่ารูด นะการกวาดโดยปกติระนาดจะใช้มือขวาแต่บางสำนักก็ใช้มือซ้าย มีนะครับ นะครับบางสำนักใช้มือซ้ายด้วยแต่โดยปกติก็คือใช้มือขวาแต่สิ่งสำคัญของการกวาดสำคัญมากๆคือกวาดลงเสียงสูงไปเสียงต่ำ กวาดขึ้นเสียงต่ำไปเสียงสูง นะครับสิ่งสำคัญคือเวลาเรากวาดขึ้นเนี่ยโดยปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆจะต้องใช้มือซ้ายตีโน้ตที่เรากวาดด้วยอย่างเช่น จะกวาดเสียงลานะ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยโดกวาดโดต้องตีมือซ้ายโดด้วยไม่ใช่ อย่างเงี้ยไม่ได้ต้อง มือซ้ายอย่าลืมลงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เคยเรียนตอนเด็กๆบางทีคุณครูเขาก็ลืมบอกเราก็กลับมาเราก็ตีเลย อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องกวาดมือซ้ายลงด้วย เว้นเฉพาะบางครั้งนะก็อาจจะมีอนุโลมได้อย่างเช่นลูกเดี่ยวบางลูกหรือการตีคาบลูกคาบดอกบางทีมันก็อาจจะไม่ต้องเอามือซ้ายลงตลอดอย่างเช่น เห็นป่ะ มันไม่ต้องลงซ้าย เขาไม่ค่อยตีกันส่วนมาก เนี่ยเห็นป่ะกวาดขึ้นแต่ไม่ได้มือซ้ายลงอันนี้จะเป็นส่วนน้อยจะเป็นกรณีที่อนุโลมได้นะครับประมาณนี้วิธีการตีกวาดหรือชาวบ้านเรียกกันว่าตีรูดแต่ไม่ใช่ว่ารูดนะคือกวาดกวาดก็คือเหมือนแบบ เป็นคำเดียวกับเอ่อเราเอา อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะกวาดใบไม้กวาดใบหญ้าไม้กวาดนั่นแหละครับ